คุณผู้ชมคะก็นี่แหละค่ะเป็นภาพนะคะ กระสอบสีขาวนะคะกระสอบสีขาวที่ทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปตรวจยึดได้นะคะเป็นของกลางที่มาจากรถ กระบะโตโยต้านะคะคุณผู้ชมคะกระสอบหนึ่งเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่เขาตรวจยึดได้78กระสอบนะคะกระสอบหนึ่งมียาเสพติดอยู่นะคะ 200,000 เม็ดค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมด78กระสอบก็รวมกันเนี่ยคุณผู้ชม16ล้าน15 ล้านเกือบ16 ล้าน15 ล้านจุด6แสนเม็ดนะคะคุณผู้ชมคะเนี่ยแหละค่ะก็เป็นทางด้านของบชน.นะคะทางด้านของบกน.6 เขาได้มีการลงพื้นที่ปฏิบัติการนะคะแล้วก็อันนี้เป็นรถของกลางนะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นเลยว่าเขาเนี่ยได้มีการนำอาหารกระป๋องนะคะเครื่องอุปโภคบริโภคกาแฟต่างๆนานานะคะเอามาเขาเรียกว่าอำพรางสายตาทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคุณผู้ชมทำมาเป็นว่าขนส่งอาหารต่างๆนานานะคะแล้วก็ซุกซ่อนไว้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมคะเอาวางไว้ด้านบนบ้างแหละเอาวางไว้บริเวณด้านข้างทำให้ตำรวจเนี่ยมองว่าเอ๊ะถ้าคนมองผ่านๆก็คงจะได้เห็นว่าเขาแค่ขนส่ง ทางด้านของอาหารสินค้าเท่านั้นนะคะแต่ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยเขาแกะรอยจริงๆเนี่ยสำหรับแก๊งนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการขยายผลมาจากการล่อซื้อรายเล็กก่อนนะคะจากแอปพลิเคชัน X หรือว่า Twitter นะคุณผู้ชมตั้งแต่ เดือนมิถุนายนปี 66 แล้วแหละแล้วก็เขาจับกุมและขยายผลเพราะว่าเอาพอจับมาแล้วเนี่ยมันเครือข่ายนี้เขาไม่หยุดนะคะเขาเอาคนที่ไม่เคยมีประวัตินะมาทำงานแทนนะคุณผู้ชมคะดังนั้นเขาจับตาดูอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยการที่จะมาเอาขนแล้วก็เอาไอ้เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนานามาตบตาทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อนะคะค้นดูด้านหลังค่ะคุณผู้ชมคะ ตำรวจค้นดูด้านหลังรถนะคะปรากฏว่าโป๊ะเชะตามที่ได้เห็นเลยนะคะโอ้โห78กระสอบ78กระสอบ15ล้านเม็ดค่ะคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญเนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพนะคะผู้ต้องหาชายวัย30ปีนะคะรับสารภาพว่าจริงๆแล้วเป็นหนุ่มโรงงานทำโรงงานอยู่แถวนวนครเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเขาอ้างว่าภรรยาเขาท้องคือเขาทำโรงงานเนี่ยเขาได้เดือนละ 17,000 นะคะได้เดือนละ 17,000 ก็มารับจ้างขนยานะคุณผู้ชมคะได้ครั้งละ 10,000 ถึง 30,000 บาทนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะมันไม่รอดพ้นสายตาทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะคะก็รวบตึงไปในที่สุดค่ะที่สำคัญอะไรมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าผู้ต้องหารับสารภาพว่า ก่อนหน้านี้ ผู้ต้องหาและเครือข่ายยาเสพติดเขาใช้คำว่าและเครือข่ายนะคะได้ไปร่วมทริปน้ำไม่อาบที่จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยอันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญที่ทางด้านของ